ในวันที่ 19 เมษายน 2555 นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม เป็นประธานในการมอบเงินสนับสนุนโครงการค่ายพักแรม สานสัมพันธ์สายใยครอบครัวทาลัสซีเมีย ให้แก่ชมรมทาลัสซีเมียโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยมีคุณชุติกร ภูลทรัพย์ ประธานชมรมเป็นตัวแทนรับมอบ ณ ห้องประชุมองค์การเภสัชกรรม สำหรับโครงการค่ายพักแรมสานสัมพันธ์สายใยครอบครัวทาลัสซีเมียนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 เพื่อเป็นการให้ความรู้กับผู้ป่วยทาลัสซีเมียและครอบครัวในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง รวมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ความคิดเห็น ตลอดจนการส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้เกิดการมารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ปีนี้ก็เราก็ได้จัดกันใกล้ๆก็คือจัดกันที่เมืองโบราณค่ายริมขอบฟ้า ซึ่งผู้ป่วยประมาณ 45-50 คน ก็ร่วมเดินทางไปพักค้างคืนที่นี่ แล้วก็มีกิจกรรมให้ความรู้โดยคุณหมอ แล้วก็สมาชิกรุ่นพี่ผู้ป่วยให้ความรู้กับน้องๆ แล้วก็ มาเปิด PowerPoint ให้ดูว่าพวกพี่ๆเนี่ยทำกิจกรรมอะไรไปบ้างในแต่ละปี ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของผู้ป่วย เรื่องยา เรื่องสิ่งที่ผู้ป่วยเนี่ยควรจะได้รับในการดูแลรักษาดูแลตัวเอง และสิทธิของผู้ป่วย ด้วยความเข้าใจว่าการป่วยเป็นโรคเนี่ยเรายอมรับแล้วเรารักษาสุขภาพเราจะดียังไง เรายังมีทางเลือกที่ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นภาระของสังคมของครอบครัวเรา ก็เหมือนกับเป็นงานที่ให้กำลังใจกันมากกว่าสำหรับผู้ป่วยนะคะ
สำหรับผู้ป่วยทาลัสซีเมียเป็นอีกหนึ่งความสำคัญที่องค์การเภสัชกรรมให้การสนับสนุน นอกเหนือจากการพัฒนาการวิจัยและผลิตยา เพื่อให้ผู้ป่วยทาลัสซีเมียได้เข้าถึงการรักษา อันจะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ